สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนกับละอองนะคะ วันนี้ละอองก็จะมาสอนเพื่อนๆใช้กริยา ser นะคะ ser estar นะคะ แล้วก็ tener นะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ ซึ่งกริยา ser และ estar นะคะ ลองเคยสอนเพื่อนๆใช้มาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ซึ่งเป็นกริยา2กริยานี้เป็นกริยาที่ค่อนข้าง ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างยากนะคะสำหรับคนต่างชาตินะคะว่าที่จะแยกว่าจะใช้ยังไงนะคะ วันนี้เราก็จะมาเสริม ว่า มาสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาสอนอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ยังไง แล้วก็แถมกริยา tener ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการทั้ง3ตัวนี้จะมีการใช้ที่ค่อนข้างสับสนนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มกัน ด้วยการใช้กริยา estar นะคะ การใช้กริยา estar นะคะ ซึ่งเราก็เคยสอนไปแล้วว่าการใช้ estar นี้นะคะ ก็คือใช้สำหรับบอกสถานที่หรือตำแหน่งนะคะ หรือสถานภาพที่เกิดเพียงชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ ไม่คงทนนะคะ อย่างเช่น อารมณ์นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ Tailandia está en Asia. Tailandia está en Asia. ไทลันเดียก็คือประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วก็กริยา estar ก็คืออยู่ที่เนาะ en ก็คือ อยู่ en คือที่นะคะ Asia ก็คือเป็นทวีปเอเชียนั่นเองนะคะ คือประโยคนี้ก็จะหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ที่ทวีปเอเชียนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ Hoy estás muy guapa. Hoy estás muy guapa นะคะ Hoy ก็คือวันนี้นะคะ estás นะคะ ก็คือแปลว่าคือนะคะ muy แปลว่ามากใช่ไหมคะ guapa แปลว่าสวยนะคะ guapa สำหรับใช้กับผู้หญิงนะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ส่วน guapo ก็ใช้สำหรับผู้ชายนะคะ เพราะลงท้ายด้วย o เนาะ แล้วก็ เห็นไหมคะว่าใช้กับสถานภาพที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่นะคะ ลักษณะที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ในประโยคนี้ก็จะหมายถึงว่าวันนี้เธอสวยมากเลยนะ เธอสวยแบบไม่ใช่ว่าสวย หมายถึงว่าสวยเพราะว่ามีการแต่งตัวดี ทำผมแต่งหน้านี่นะคะ ก็หมายถึงสวยเป็นชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ แต่ถ้าเราใช้กับกริยา ser นะคะ กริยา ser ก็จะหมายถึงว่าความสวยที่ติดตัวมาอยู่แล้วหรือคงทนนะคะ อย่างถ้าเราจะบอกว่า eres muy guapa eres muy guapa คือใช้กริยา ser ใช่ไหมคะ ก็จะหมายถึงว่าเธอเป็นคนสวย สวยมาแต่ดั้งแต่เดิม สวยมาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใช้กริยา estar ก็จะหมายถึงวันนี้เธอสวยจัง อาจจะเป็นสวยเพราะแต่งหน้าทำผมมาอะไรแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่านะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะ แล้วก็ ประโยคถัดมานะคะ Estoy muy enfadada contigo. Estoy muy enfadada contigo. Muy นะคะแปลว่ามาก enfadada แปลว่าโกรธนะคะ contigo หมายถึงกับเธอนะคะฉันโกรธให้เธอนี่แหละดังนั้นก็แปลว่าฉันโกรธกับเธอฉันโกรธเธอมากเลยนะตอนนี้นะคะหมายถึงแสดงอารมณ์ใช่ไหมคะแสดงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์นะคะก็จะใช้กริยา estar นะคะ ถัดมานะคะ การใช้กริยา ser นะคะการใช้กริยา ser กริยา ser จะใช้กับการบอกลักษณะคุณภาพนะคะอย่างเช่นสีขนาดส่วนประกอบวัสดุหรือสถานภาพที่เกิดที่ ลักษณะภายนอกของเรานี่นะคะอย่างเช่นนะคะกริยาตัวอย่างนี้นะคะ Mi casa es grande. Mi casa es grande นะคะก็ mi casa ก็คือบ้านของฉันใช่ไหม mi หมายถึงของฉันใช่ไหมคะ casa ก็คือบ้านบ้านของฉันเนี่ย grande แปลว่าใหญ่นะคะก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่นั่นเองนะคะก็คือแสดงถึงลักษณะใช่ไหมคะลักษณะภายนอกใช่ไหมคะ แล้วก็ Antonio es muy guapo. Antonio es muy guapo. Antonio ก็เป็นชื่อใช่ไหมคะชื่อผู้ชายใช่ไหมคะ es muy guapo ก็คือเป็นคนหล่อนั่นเองนะคะก็คือเขาเป็นคนหล่ออยู่แล้วนะคะหล่อแต่ตั้งแต่เดิมซึ่งจะแตกต่างกับกริยา estar estar นี่ใช่ไหมคะกับ estar muy guapa จากประโยคนี้ใช่ไหมคะซึ่งหล่อวันนี้หล่อจังเลยวันนี้เธอสวยจังเลยอะไรนี้นะคะแต่อันนี้ก็คือว่าเขาเป็นคนหล่ออยู่แล้วหรือเป็นคนสวยอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะ Hijos de mi hermano son inteligentes. Hijos ก็คือลูกใช่ไหมคะลูกที่เป็นที่มีหลายคนใช่ไหมเพราะว่าใช้ plural ใช่ไหมคะใช้เป็นพหูพจน์เพราะว่ามีตัว s ลูกของ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นพี่ชายหรือน้องชายนะคะแต่ว่าแค่บอกว่าเป็น พี่น้องที่เป็นผู้ชายนะคะ ลูกของพี่น้องของฉันที่เป็นผู้ชายเนี่ย son inteligentes ก็คือ inteligente ก็คือมีความฉลาดนั่นเองนะคะเขาคือเขาเป็นคนพวกเขาเป็นคนฉลาด แล้วก็ต่อมา la silla es de plástico. La silla es de plástico. La silla ก็คือเก้าอี้นี้นะคะเก้าอี้ la silla เนี่ย es de plástico ทำมาจากพลาสติกนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงส่วนประกอบหรือวัสดุนั่นเองนะคะที่ใช้ในการทำเนาะ ต่อมา Mi coche es blanco. Mi coche es blanco. Mi coche coche แปลว่ารถรถยนต์ใช่ไหมคะ ของฉันมีสีขาวนะคะ เป็นสีขาวนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเป็นส่วนประกอบหรือขนาดเป็นสีเป็นรูปร่างภายนอกนั่นเองนะคะ หรือว่า mi coche es bonito นะคะ ก็เหมือนกับ Antonio es guapo นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นลักษณะที่แบบสวยงามนะคะ bonito แปลว่าสวย Estos zapatos ya son viejos. Estos zapatos ya son viejos นะคะ Estos zapatos ก็คือรองเท้าใช่ไหมคะ รองเท้าเหล่านั้นนะคะ Ya ก็คือเกิดขึ้นแล้วนะคะ ya ก็คือเกิดขึ้นแล้วนะคะ Son viejos viejos ก็คือเก่าเก่าแล้วก็จะหมายประโยคนี้จะหมายถึงว่ารองเท้าพวกนี้มันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือใช้ในการบอกสัญชาติใช่ไหมคะ ser ใช้ในการบอกสัญชาติอาชีพ ความเป็นเจ้าของหรือใช้อธิบายสิ่งของหรือคน อันนี้ก็คือใช้อธิบายสิ่งของหรือคนก็คือส่วนนี้นะคะไปแล้ว Ana es española. Ana es española. อันนาเป็นคนสเปนใช่ไหมคะ ใช้บอกสัญชาติอย่างว่า หรือ soy de Tailandia soy พูดผิด soy tailandesa นะคะ soy tailandesa อย่างนี้นะคะ ก็ฉันเป็นคนไทยนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า soy estudiante บอกอาชีพใช่ไหมคะ soy estudiante ก็คือฉันเป็นนักเรียน soy profesora ฉันเป็นคุณครู อะไรแบบนี้นะคะ หรือบ่งบอกความเป็นเจ้าของเนาะ บ่งบอกความเป็นเจ้าของ De quién es นี่นะคะ De quién es este bolígrafo? De quién es este bolígrafo? De quién ก็คือสอนไปแล้วนะคะ ในการถามด้วย de quién เป็นของใครใช่ไหมคะ de หมายถึงของ quién ของเป็นใครใช่ไหมคะ ของใคร คือปากกา bolígrafo ก็คือปากกานี้นะคะ หมายถึงว่าปากกานี้เป็นของใครนั่นเอง ถ้าเราจะตอบว่าเป็นความเป็นเจ้าของก็คือ es mío es mío เป็นของฉันเองนะคะ es mío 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 นี้ใช้ mío เพราะว่ามันเป็น bolígrafo ที่เป็นเพศชายนะคะ ก็เลยต้องใช้ es mío ถ้าคำนามนี่เป็นเพศหญิงก็จะใช้คำว่า mía นะคะ mía หมายถึงของฉันเองนะคะ จะเป็นเพศหญิง ในกรณีนี้เพราะว่า bolígrafo เป็นเพศชายดังนั้นจึงตอบว่า es mío มันเป็นของฉันเองแบบนี้นะคะ และการใช้กริยา tener นะคะ การใช้กริยา tener tener แปลว่ามีนะคะ กริยาtener โดยปกติแล้วจะมีความหมายว่ามีนะคะ ใช้ในการอธิบายบุคคลนะคะ อธิบายบุคคล อย่างเช่น Pedro tiene pelo rizado Pedro tiene pelo rizado นะคะ Pedro ก็คือเป็นคำนาม เป็นคำนามไม่ใช่เป็น nombre เป็นชื่อผู้ชายนะคะ ผู้ชายชื่อ Pedro นะคะ tiene มี pelo ผมใช่ไหมคะ ผม rizado rizado ก็คือหยักโศกนั่นเองนะคะ เป็นลอน เป็นลอนลอนนะคะ y rubio อ้าว มีผมเป็นลอนแล้วก็ rubio ก็คือบรอนใช่ไหมคะบรอน สีทองเนาะ สีผมบรอนเนาะ ดังนั้นก็แปลว่าเปโดรเนี่ยเขามีผมที่สีบรอน เขาเรียกสีบรอนเนาะ สีบรอนแล้วก็ หยักโศกด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นบลอน หรือว่า Ana tiene อีกประโยคหนึ่ง Ana tiene los ojos azules Ana tiene los ojos azules นะคะ ก็แปลว่า Ana เนี่ยมีตาใช่ไหมคะ los ojos ojos azules ก็คือ สีฟ้านะคะ Ana มีตาสีฟ้านะคะใช้บอกใช้อธิบายบุคคล หรือว่า ใช้บอกสถานภาพทางร่างกายอารมณ์ โดยใช้กับคำเหล่านี้นะคะ อย่างเช่น hambre hambre แปลว่า หิวนะคะ frío แปลว่า เดี๋ยวนะเขียนหิว หิว หนาว calor ก็คือร้อน dolor ก็คือเจ็บปวดนะคะ เจ็บปวด เจ็บปวด miedo ก็คือกลัว sueño ง่วงนอน Sed แปลว่าหิวน้ำนั่นเอง อันนี้หิวข้าวนะคะ อันนี้เป็นหิวข้าว พวกหิวข้าวอะไรเงี้ย ดังนั้นใช้กริยาก็ใช้คำพวกนี้จะใช้กริยากับกริยา tener นะคะ อย่างเช่น tengo hambre tengo hambre ฉันหิวข้าวนะคะ tengo tener กับบุคคลที่เป็น yo ก็คือ tengo ใช่ไหมคะ tengo hambre ฉันหิวข้าว tengo frío ฉันหนาว tengo calor ฉันร้อน tengo dolor tengo dolor หมายถึงฉันเจ็บปวด อย่างเช่นว่า tengo dolor en la cabeza นะคะ ก็ปวดหัวอะไรเนี่ยนะคะ cabeza ก็คือหัวใช่ไหมคะ ฉันปวดหัว tengo miedo ก็คือฉันกลัว tengo sueño ฉันง่วงนอน tengo sed ฉันหิวน้ำ แบบนี้นะคะ หรือใช้สำหรับบอกอายุนะคะ ก็อย่างที่เราบางคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ ¿Cuántos años tienes?
Cuántos años tienes ก็คือเธอมีอายุเท่าไหร่นะคะ อย่างถ้าเราบอกว่าฉันอายุ 12 นะคะ ก็จะบอกว่า tengo 12 años นะคะ tengo 12 años แบบนี้นะคะ ส่วนการผันกริยานะคะ การผันกริยาใน presente de indicativo นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Yo soy, tú eres, él, ella, usted es, nosotros somos, vosotros sois, ellos, ellas, ustedes son แบบนี้นะคะ อย่าง estar ก็เหมือนกันก็จะเป็น estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Tener ก็จะเป็น tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen แบบนี้นะคะ เรามาดูอะไรนะ เรามาดู ejercicios เรามาลองทำการบ้านกัน อ๋อ ไม่ใช่ ลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดแรกนะคะ เติมกริยา ser หรือกริยา estar ในช่องว่างนะคะ เรามาดูกันคำถามแรกถามว่า mi marido mi marido สามีของฉัน จุดจุดจุด camarero camarero ก็คือเป็นคนเสิร์ฟนะคะ คนที่ทำงานเสิร์ฟในร้านอาหาร trabaja mucho ทำงานหนักมากนะคะ Mi marido สามีของฉัน camarero เป็นพนักงานเสิร์ฟ trabaja mucho คำนี้เป็นอาชีพใช่ไหมคะ camarero เป็นอาชีพ เราจะใช้คำกริยา ser หรือ estar คะ ใช้กริยา ser ใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะผันตามใคร ผันตาม mi marido ที่เป็นบุรุษสรรพนามที่ 3 เอกพจน์นะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้คำว่า es Mi marido es camarero, trabaja mucho นะคะ แล้วก็ต่อมา Ana, Ana, ¿dónde la จุดจุดจุด la casete? Ana, ¿dónde la casete นะคะ dónde เป็นคำถามใช่ไหมคะ ถาม แล้วบอกว่า cassette cassette นะคะ cassette อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน หมายถึงสถานที่ใช่ไหมคะ เพื่อนจะใช้กริยา ser หรือ estar คะ ใช้กริยา estar ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นการบอกสถานที่นะคะ แล้วก็สถานที่เราจะผันกับตัวไหนล่ะ ตัวไหน cassette อยู่ที่ไหน ก็คือตัว cassette ใช่ไหมคำบุรุษสรรพนามที่ 3 เอกพจน์นะคะ Ana, ¿dónde está la casete? Ana, ¿dónde está la casete? นะคะ ถัดมานะคะ Los niños เด็กๆ el เด็กๆจุดๆ en el colegio ที่ en el colegio ก็คือที่โรงเรียน เด็กๆจุดๆที่โรงเรียน คือจะใช้คำไหนคะ มันบอกสถานที่ใช่ไหมคะ สถานที่ก็ต้องใช้ estar นะคะ และผันตามใครคะ ผันตาม los niños ที่เป็นประธาน บุรุษที่ 3พหูพจน์ใช่ไหมคะ Los niños están en el colegio. Los niños están en el colegio นะคะ ถัดมา เริ่มต้นด้วยคำถาม เปิดประโยคคำถามมานะคะ แล้วก็จุดจุดจุด tú tú คำนี้ที่อยู่ในวงเล็บก็คือเขาให้มาแล้วนะคะว่ามันคือประธานนะคะ ประธานคือ tú. Nerviosa nerviosa por tu boda. Nerviosa ก็คือตื่นเต้นสำหรับงานแต่งงานของเธอไหมนะคะ Nerviosa ก็คือความรู้สึกใช่ไหมคะรู้สึกตื่นเต้น เราจะใช้กริยา ser estar คะกริยา estar ใช่ไหม และประธานก็คือ tú นะก็เป็น estás. Estás nerviosa por tu boda? Estás nerviosa por tu boda? เธอตื่นเต้นเธอตื่นเต้นกับงานแต่งงานเธอไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อือหือคำถัดมา ให้ประธานมาแล้วนะคะ ในวงเล็บก็คือ nosotros nosotros จุดจุดจุด cansados de trabajar. Cansados de trabajar นะคะ cansados ก็คือเหนื่อยเหนื่อยกับการทำงานนะคะ เหนื่อยในเหนื่อยที่จะทำงานนะคะ อือหืออันนี้ความเหนื่อยเนี่ยจะใช้ ser estar คะคือความรู้สึกเนี่ย ก็คือ estar นะคะ และประธานคือ nosotros estamos cansados de trabajar นะคะ เพราะว่าไม่เป็นความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะ เป็นชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ อีกสักคำถามนะคะ อันนี้ดีกว่า Fernando Fernando เป็นชื่อคนนะคะ y Reyes Fernando y Reyes อันเนี้ยไม่รู้ น่าจะเป็นชื่อ apellidos หรือเปล่า ใครจะชื่อ Reyes จริงนะ <laughs> ไม่เคยเห็นคนที่เป็นชื่อ Reyes เคยเห็นแต่มีนามสกุล Reyes. Fernando y Reyes จุดจุดจุด profesores. Fernando y Reyes จุดจุดจุด profesores. Profesores คืออะไร profesores ก็คือเป็นครูใช่ไหมคะ เป็นคุณครูคำนี้เราจะใช้อะไรคะ ser estar คะ เพราะว่าเป็นการบอกอาชีพ ใช้ ser ใช่ไหมคะ แล้วประธานมีสองคนด้วย ก็คือเป็น ellos ellos son profesores นะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดมานะคะ เลือกกริยาที่อยู่ในวงเล็บ เลือกกริยาที่อยู่ในวงเล็บ เอามาเติมนะคะ เอามาผันดีกว่า คำแรก Luis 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 จุดจุดจุด muy nervioso porque จุดจุดจุด un examen mañana Luis เป็นชื่อคนใช่ไหมคะ ชื่อผู้ชายชื่อคน muy nervioso ก็คือตื่นเต้นมาก porque เพราะว่า un examen un examen ก็คือข้อสอบพรุ่งนี้มีสอบอันนึงขั้นพรุ่งนี้ก็ Luis ก็อันนี้ค่อยกริยามาแล้วนะคะ แค่ผันเท่านั้นเองนะคะ Luis está muy nervioso porque tiene un examen mañana. ลุยส์เนี่ยตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เขามีสอบอันนึงนะคะหรืออีกสักตัวอย่างคำนี้ดีกว่า Mi mujer mi mujer ภรรยาของฉัน จุดจุดจุด alta alta แปลว่าสูงนะ สูง y และ guapa สวย ภรรยาของฉัน จุดจุดจุดสูงและสวย y และจุดจุดจุด los ojos ดวงตา ดวงตา oscuros oscuros แปลว่ามืดนะคะ สีมืดมืด ภรรยาของฉันจุดจุดจุดสูงและสวย และก็ดวงตาสีคล้ำสีมืดนะคะ ดวงตามืดก็คือดวงตาสีดำ ดำก็ได้หรือดำ ดำเทา เออ ดำเทาไม่ใช่ ดำ ดำน้ำตาลก็ได้นะคะ oscuro ก็คือสีมืดมืดดังนั้นเขาให้คำกริยามาแล้ว เราก็มาผัน mi mujer mi mujer mi mujer อันนี้เป็นบุรุษสรรพนามที่3เอกพจน์ es alta y tiene los ojos oscuros อันนี้ fácil อันนี้ง่ายๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดมาดีกว่าจงเลือกกริยา ser estar แล้วก็ tener นะคะ เลือกกริยา estar ser แล้วก็ tener คำแรกนะคะ Roma no จุดจุด en Grecia Roma no จุดจุดแล้วก็ en Grecia Grecia นั่นก็คือประเทศกรีซนั่นเองนะคะ โรมาก็คือเมืองโรมนั่นเอง โรมไม่ ที่ประเทศกรีซ คำถามนี้ก็คือจะไม่อยู่ในประเทศกรีซนั่นเองนะคะ ไม่อยู่ที่ประเทศกรีซแต่ไปอยู่ที่ประเทศอิตาลีแทนนะคะ ตัวอย่างนี้บอกสถานที่ใช่ไหมคะ สถานที่เราจะใช้กริยาไหนคะ กริยา estar แล้วก็ประธานก็คือ Roma ก็คือ capital เมืองหลวงของประเทศอิตาลีนั่นเอง ก็จะได้คำว่า Roma no está en Grecia pero está en Italia เนาะ คำถามถัดมา los cigarrillos los cigarrillos cigarrillos คืออะไร cigarrillos คือบุหรี่นั่นเองนะคะ บุหรี่ บุหรี่เป็น บุหรี่และอยู่ในรูปพหูพจน์ด้วย นะคะ จุดจุดจุด en mi bolso en แปลว่าที่นะคะ mi bolso แปลว่ากระเป๋าของฉัน บุหรี่ อยู่ที่กระเป๋าของฉันนั่นเองนะคะ คำนี้เราจะใช้กริยาอะไรคะ บอกสถานที่อยู่หรือตำแหน่ง estar ใช่ไหมคะ estar และ ผ่านตาม los cigarrillos ก็จะเป็น están los cigarrillos están en mi bolso los cigarrillos están en mi bolso ถัดมาค่ะ mira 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 แปลว่าดูสิ ดูสิ esta esta จุดจุดจุด Maria คนเนี้ย คนเนี้ย มาเรีย ดูสิ จุดจุดจุด ดูสิ จุดจุด คนเนี้ย จุดจุด มาเรีย ก็จะหมายถึงว่าดูสิ คนเนี้ยคือมาเรียนั่นเองนั่นแหละค่ะ <laughs> ดังนั้นก็จะใช้กริยาไหนคะ ser นะคะ Mira esta es María นะคะ ถัดมา ควร ควร เป็นชื่อผู้ชาย คนชื่อควร จุดจุดจุด เป็นคนผิวสีแทน moreno moreno pero pero แต่นะคะ แต่ จุดจุดจุด los ojos verdes los ojos verdes ก็คือมีตาสีเขียว จะบอกว่าควรน่ะเป็นคนผิวสีแทนแหละ แต่มีตาสีเขียวนะคะ เราก็จะใช้คำว่าเป็นคนเนี่ย จะใช้คำกริยาแบบไหนคะที่บ่งบอกลักษณะ กริยา ser ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นควร es moreno pero อันนี้ใช้กริยาใช้ tener เนาะ tiene los ojos verdes ใช่ไหมคะ tiene pelo rubio ใช่ไหมคะ ถัดมาค่ะ mis manos mis manos คือมือของฉันเนี่ย frías หนาว เย็น แต่คำนี้ว่ามือของฉันน่ะเย็นแน่นอนนะคะ จะใช้กริยาไหนคะ Están ทำไมใช้กริยา están เพราะว่ามือเย็นอ่ะ มันไม่ได้เย็นตลอดไง มือคนเราจะเย็นได้ตลอดแล้ว มันก็เป็นเย็นชั่วครู่ชั่วคราว อาจจะเป็นเพราะความหนาวนะคะ อือหือ Tú กริยา tú no frío แต่ถามว่าเธอไม่หนาวเหรอ แน่นอน เธอไม่หนาวเหรอ จะใช้กริยาไหนคะ ใช้กริยา tener ใช่ไหม Tienes การ์ตูน no tienes frío เพราะว่าบางคำกริยาต้องใช้กริยา tener ใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะ ก็คือคำว่า hambre frío calor sed sueño แล้วก็มีคำอื่นอีกมากมายนะคะ จำไม่ค่อยได้แล้ว ถัดมา el café el café จุดจุดจุดกาแฟเนี่ย muy caliente muy แปลว่ามาก caliente แปลว่าร้อนใช่ไหม el café กาแฟเนี่ยกำลังร้อนมากเลยกำลังร้อนมาก ใช้กริยาไหนคะ Está ใช่ไหม เพราะว่ามันร้อน ร้อนอยู่ในขณะนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม คือไม่คงที่แหละ Buenos Aires Buenos Aires จุดจุดจุด la capital de Argentina Buenos Aires เนี่ยกรุง Buenos Aires เนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศอาร์เจนตินานะคะ จะใช้คำว่าอะไร es เพราะเป็นเมืองหลวงของอาร์เจนตินา Mira อีกแล้วนะคะ ขึ้นคำว่า Mira ดูสิ <laughs> Allí allí ที่นั่นน่ะ Allí María ที่นั่นน่ะต้องบอกว่ามาเรียอยู่ที่นั่นแน่นอนเลยอะไรเงี้ย ก็จะถามจะต้องใช้ว่า está เนอะอยู่ที่สถานที่ไง ที่ตรงโน้นน่ะ ที่ตรงนั้นน่ะ Mira allí está María Mira allí está María ดูสิ มาเรียอยู่ที่นั่น อย่างนี้นะคะ เอาสักอีกข้อหนึ่งดีกว่า มาเรียอีกแล้ว มาเรีย จุดจุดจุด sueño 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 เนี่ยก็คือง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอน ง่วงนอนใช้กับกริยาอะไรคะ กริยา tener tiene tiene sueño มาเรียง่วงนอน ก็เพื่อนๆคะก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ละอองจะเข้ามาอ่านแล้วเข้ามาตอบเพื่อนๆเองนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะเพื่อนขอบคุณมากที่ชมวิดีโอถึงท้ายสุดสุดท้ายนะคะ บ๊ายบายค่ะ